สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาเป๋าตัง
สวัสดีครับ โอ้ย
<laughs> ไม่ต้องพูด <laughs> วันนี้จะพาเป๋าตังมาลอกดอกแคครับ สอนเป๋าลอกดอกแคเด้อไอ้ละทำแบบนี้ลูก ทำแบบนี้
ไปทำแบบ
นี่เอาดอกไม้เอาดอกไม้อะ ทำแบบนี้จึ๊บ แล้วก็ลอกแบบฉีกฉีกฉีกแบบนี้จูดออกฉีกแล้วก็ดึงเกสรออกเกสรที่มันเหมือนกับถั่วงอกนี่ออกชึบชึบ นั่นแล้วจ้อย แล้วก็วาง อ่ะทำดู
เปาทำดู
ทำดู
ดึงออกก่อนลูก
ดึงยังไง เออ
วาง
เออทำไงทีนี้ เอาเร็วๆฉีกยังไงฉีกยังไงฉีกก่อนฉีกก่อนฉีกก่อน
ฉีกก่อน
ฉีก
ฉีกก่อนมันถึงจะ แกะเกสรง่ายลูกฉีกออกแบบนี้จึ๊บแบบนี้ ฉีกออก
นี่
ฉีกยาวๆฉีกยาวๆแบบยาวๆเลยแบบจวดยาวๆเลยแบบนี้
<laughs>
นี่ เออ ดึงออกเลยดึงออกดึงออก เสร็จยัง
โอเค
เสร็จยัง ไหน มาดูดู
นี่ไง
โอ้ เป็นแล้วเก่งจังเลยตบมือตัวเองหน่อย บ๊ายบายบ๊ายบา
เย้บ๊ายบาย
ย